เอาสบายดีพี่น้องทั้ง YouTube ทั้งเพจเนาะมือนี้ซีมาเราเรื่องแหกคุกสุภาพเนาะที่ว่าเดี๋ยวว่าไว้เนาะซ้ำเตือหัวแหกคุกเนาะนี่จะมาบอาเตือที่หนึ่งก่อนเนาะถือว่าอีพีแรกเนาะเนาะก่อนสีเราก,ก็ถือว่าคำเตือนเนี่ยพี่น้องสาเหตุที่มาเราถือคุกถือคอกนี่ย้ Nh อนว่ามันบอดีย้ Nh อนว่ามันถูกทรมานจะว่ามาว่ามาว่าเพื่อเตือนสติพี่น้องที่กำลังสีลงพิตษตกกฎหมายบ้านเมืองนะ นาะบอกให้เอาเป็นแบบเป็นอย่างเด้อให้คืดคาคาก่อนเสร็จยังทำยังนาะถือว่าว่าเราเพื่อเป็นอุทหรณ์หน่อยนเดี๋ยวเราอายุสิบแปดปีบวกคนพังหรือว่าพังก็ให้พอแม่ผู้ปกครองเบืองําเนาะพังเนาอเอาเขาเรื่องเลยพี่น้องเด้อสิเราเรื่องต้นบ้างแพนสีแหกเลยเนาะคอยนี่ถือกับเนาะคุกมองคอยถืงอนี่มันยังเป็นเพื่อนใหม่อยู่บ่ท่านเป็นคุกปูนคุกตะข้าตะกีเนาะเป็นเพื่อนใหม่เขามุ่ง แล้วก็เอาซังกะซีอ่อมเนาะคอยในถือกับสองขาเนาะกับสองขานี่กับเนี่ยเป็นกับใหม่พี่น้องเข้าใหม่เด้ใหม่นานาสิบสองแข้งหานีบก,กันนะน,น,นีาานะกันแน่นี่แล้วก็เป็นหู้เป็นหู้ตั้งกลางเนี่ยเอาขาสอดใส่เนาะเขาย่อขึ้นแน่นี่แล้วก็กระแจ้าเอสเด้กบบระแจ้าบล็อกทหารว่าเรื่องว่างแพร่เสีแยกเลยคือว่าคอยถือกับเนาะในขากับค,คอยถือขาวบังครัวแล้ววันนี้คอยสังเกตเบ,บื้งมือคอยสีแยกหักน คอยอยู่น้ำกันสามคนในกลับคอยส้วนพวกนั่นเอาไปบ่ไปน้ำกันสองคนเห็นเราบ่ไปคอยบ่เวยซื้อ,ข,อข้าวนน่เขาว่าบ่ไปเขาว่าให้จะไปโลบผู้เดียวจ้ดเขาบอกบ <c oughs> ้าปนีสาเหตุที่ว่าเสียกันจเจ้าที่เพื่อนเอาก็แจ้ไว้รับหนักโทษผู้หนึ่งนักโทษที่เพื่อนไหวเสื้อเนื้อเสื้อแจยในความหมายหน่อนเวลาพบหยาดบอกว่าเวลาเอาไปอาบหนามบอกยังมอนกินกมหาหันให้แจ้ไว้น้ำมนนัน มือเจ้ากคอยสังเกตเบิ่งหันประมาณหุ้มแรงเจ้าหน้าที่ยังบนทันว่าโอ้กแจกมอหน่ะยังบนทันเ,ออกกเจนนนนเ๊กลับบรเงี้ยใช่บ้าปัะนี่คอยเล่ยว่าวล่อลอกมอหน่นว่าเว้ยหันกลับให้นี่นะคอยปวดขาแห้งมันหนีบเบิ่งครัวนี่อนอคอยอยากเปลี่ยนมาใสา่เบิ่องซ้ายขาว่าพอได้นอนสบายเขาว่ามอหน,น่ะวะอู้พอดีโอคยันทานให้มอหน,น่นว่าหัวยเขาว่าเพิ่นมอยู่เพิ่นมเห็นเราก็มาหันไปยังแป๊บเดียวคอยเลยว่ามอได้ได้เดี๋ยวขอไปเบิ่งทานก่อนมาว่า ผ่านไม้ยึงเจ้าหรตีอันแหละเข้าหน้าที่บูยูแหละคนจีบฮันไหเด้อมาวะมอกไปเบิ่งมอวายังอยู่อยู่มาวะฮกบุงเขิงมอสิเจ็ดหมู่เงบุษันเบากันเจพรุ่นี้มอไปเบิ่งมอวายพื่อนเพื่อนว่าคนจีบไหเบี้ยวมาวะมอกกับหันไหหน่อเล็กน่อยนาะมันกับบุนหอยแล้วมอวายอยู่ประมาณชาปีแล้วมันกเขอไปบอกขอพันซื่อจะได้อยู่บ้านได้เนาะพิธีต้นมันอยู่มาหมอกกับันไห้หันไห้หมอกกัเงื้อกลับขึ้นเขาก็ถอดข้าวออก พอดข้าออกมาว่าไอ้ชุบเขาไม่ขาบม่วเฮ้ยเขาไอ้ชุบเขาเป็นบ่ายยังเหรอครับเยจะขึ้นมาด้วยนี่บั่เขาก็โต้จุดลงหลุมโหลดเขาก็แล่นออกไปทางหลังประตูทางหลังเขาปิดปิดเขาแอบสังกสีออกประตูล้างพ่ดก็แม่น้ำเสียโหลดน้ำด้วยเก่าด้วยชิปประมาณเจนงคืนคุณโดดน้ำหรือทมโหลดถมเขาก็ลอยขามพานนั่นโหลดเขาไปหอดกลางว่างนี่ยินงจะเสียงตำรวจตว่าใช้มันอยู่ใช้สันมัน มันโดลนลุงหนามมารวมแัลบนะครับเสกาเขาเนี้ยงไฟหาเขาคิดในใ,ใจว่าบุัท่อแล้ว,กกบบว,วเพื่อจักรเขาไมมีเราโนแดดเนาะการมาสิร้อยน้ำขาอจะมีไมี้ยการ่อยนขาก็ร้อยขามไปผ่านเลยร้อ,อยขามไม่ผ่านนั่นพอร้อยขามไปแล้วบาทนี่เพก้าน,นี่คือว่าชิยางนผม้เซชิยางมาใส่บ้านน้องบัวอเอี่ชิย,ยางมานู้เซยางไปย่างไปเมือ่อก็พาะมืดบาทนี้แน่พา,ายยางกระเพนมันเมืดอแทงออ พอมันมือแห้งขึ้นนันกันย่างไปย่างไปไปตกคุมหวานโอ้ค้าคนค้าผิดอตกคุมค้าผิดพอข้าผิดเลยกันยางข้านแบบว่าอีหลายเรือแล้วปวดข้าก็ปวด,วด,ปวดไปไปพ่อโพดน,น,นั่นหนึ่งโพดบอกไแนเวลาความันมือเนี่ยยางจนง่มไปไปพ่อโพดน,นั่นโพมืไ่ไงแสงเต็มมัดโพดเออมัดโพดนั่นแสงมันเป็นแสงาข้าวหุงมัดถี่เลยมัโพดนะว้วยเขา็ตกใจมันอยังดี พอการฟันสูและย่างเขาไปใส่เลย่างเขาไปเบิ่งมันเป็นแซงห่งปติพอเอามือไปตัวยอเบิ่งฮะมันเป็นหุดนี่เห็ดเห็ดแซงโอ้เขก็บ่เคยเห็นจังเืียเห็ดแซงมาวันนี้ก็ยางไปแล้วมันไปใกล้เติมบิดบานคนไปยางไปยางมาลงเหือนห้าเขมเสบเห็นห้าเขมเสบเห็นแพนวัชิยาไม่เขมเสเลยห้าเขมเสบเห็น พ่อเขับเสบยเพขึ้นน,นัขนบาดนี้ไปเลยแล้วบานนี้ลงทาบานันี้ไปพอทงไฮทงหน้าไปสองสามสมุกเนาะไปบานนี้ไปลงทางหอดจะเป็นบาทเนี่ยมีเทียงหน้าเทียงหน้าหนึ่งมอเนี่ยจะเที่ยงหน้ามอห้องเพ่งวอดวอดอยู่ในเทียงหน้ามอขวากเปลี่นี่ก็ใหม่สอ,องมือมอว่ามันมาเหตยยัง้งบางนีในเทียงเทียมมันเองบ่รั้วเทียงคนอื่นไปจอบบงมันก็ามาอยากท้ามทางมันเนยส่งค้าเครื่องคุยนุ่งนี่คุยกอ่อแก่ออก เอาเสียงมัดเลยกับพยเบียงบ่ายมันอะเียเวลาหยางมันเสียงดังมาไปถำผู้ดีมอนักกับมันชีปิดไพ่แบนี้มันสีนอนผู้ดีคอยเปิดมันว่าเบาเบามเลยนะเขาเลยว่าห่วยมันว่าไพ่ัน่อยเขอว่าทามทางนห้นะลงทางมาเขาว่าผู้ดีมันทามมันเป็นไพ่เขาว่าโอ้คอยนี่นะนี่ลงทางมาเขาว่าเขาว่าทางบ้านน้องบัวไปทางไหนขอทามมันเออทามบ้านน้องบัวมันสี่บอกเขาว่านี่จะยางลงไปไต่นี่บ้านน้องบัวจะสจะจ้างไปนี่มันว่ามันสี่ไปทางนี้ทางมือสายนี่ จะ,าะ,ะายางไม่หลดหรือเปล่าหม่าขอแค่ย่างไปแค่เติบเจ้านอกก็ที่ย้อนกลับมาบอกอีกเรื่องพวกนี้ว่าเรามีความคิดอะไรกับ่อยพอหลังจากคนถือจับแล้วฮันเรามาบอกสุขภัพฑ์อีกพูดอยู่เที่ยงหน้าเนี่ยม่าขอกยกค่ย่างไปคือเราบอกประมาณหาสิมเมตรไปปล่อยเที่ยงหน้านหนึ่งในเที่ยงหน้าเน,น่ะคดมากระลายเนาะบุจักยิงหน่อยบุจักผู้เฒ่าเนาะขอแค่ย่างเขาไปทางเที่ยงหน้านต้นเดือนอีกว่าทางไปน้องบัวแมนมบไปทางนี้ เผานั่นเราว่าห่วยจะมาแต่ไช่หรือวะเขาว่ามาแต่ผุน้าลงทางผัวมาแต่ไช่หรว่าเจ้าดีดีบั้งหรือวะเขาเลี้ยตัวเราว่ามาแต่บุรพาตีกันอยู่บุรพาเขาเลี้ยแรนมาพี่เขาว่าเขาลงทางเขาอะไรตีเขาว่าเราอาจจะเอาดีทีได้หรือว่าคอยเป็นทหารผัได้คงจะจับเจ้าสื่อได้หรือว่าพร้อมหรือวแล้วก็พร้อมแล้วยางเขาไปในห้องแล้วถือปืนไอ้ชกผัวในมือเราหมายถึงเราเป็นทหารนะเป็นขงร้อนอยังงนี่ย เราว่าเราก็ทามขอเขาก็ว่าคอยถือเขาไรตี้เขาว่าเราว่าคนแนวนั่นแหละคอยสีบอกกด้เถอทามไปน้องบัวไปทั้งนี้แล้วว่ะแล้วสี่กลับไปทั้งเทียงมอนขึ้นนี่พูดเราว่ายางซื้อไปเลยหรืว่าเจะไปน้องบัวอันแล้วว่ะไปใส่บานคําถอคําเถาคุณเราว่ะบัดมอนั่นบอกเขาว่าบอกไปทั้งนี้ซึ่งคอยก็ถามเราไปทั้งนี้แม่เถอะบอกเขาล้วว่าเราก็เออไปทั้งนี้แล้วว่ะ ไพบอไปทางนี้บ่มีดอกหรอวะคนก็บ่บอกเราได้ว่าเขาทำเพียงตัวมาหัากัญญากรรมพัฒน์ขึ้นอีกเขาไปนั่งอยู่ระหว่างกลางระหว่างเทียงสะพอนั่นกับเทียงมอหนึ่งผู้เดียวเขาเขไปนั่งอยู่ระหว่างกลางคึ้นผู้เดียวสองคนนี่เป็นมีคนตัวข่อยเขาขึ้นได้ผู้เดียวเขาว่าไพ่เด้ยจะเป็นไพ่ตัวเขาเนาะเขาขึ้นในใจเออมันสิตัวจะได้ก็มอหนึ่งสีไป่ต่ายมอหนึ่งสีไป่เหนื่อะเออต้องมีเราปวดตัวมาเขาก็ตัดสินใจผู้เดียวข่อยว่า ชีเสือ้อไพ่ดีอ่ามาวันนี้เขาหนึ่งคนแนีไ่ไปเบิ่งเทียงตะพพอนะั่นทัพพอตัวทิว่ามีเพื่อนอิสุบอกครับมีไพ่โคมแสงไฟนีห้าฮกแสงย่างเขาเทียงเราเนะาะย่างเขาเทียงหน้าเราไลยห้วยโค้ดขึ้นใจโอ้เถ่านี่ตัวคนแท้ๆก็คิดอย่าเรทถัวกองร้อยถัวทหารมานะม่ีตัวคนแท้ๆโหลดก็คิดพอกระต้านใจิตใจเสือมอนั่นกระต้านตใจเสือมอนั่น ขอกันยางไปท่านั้นยางไปทั้งที่มอนันสียางไปเลยอ่ายางมาวันนี้ผู้นี้ไปหอดบานคดอ่าย่างผู้นี้ขอกัดตัดชี้ใจยางไปท่านน่ะหมายถึงบบเืีอนะถ้าพร์น่ะเซียมอผู้อยู่ผู้เดียวขอกันยางเขาไปทางนี้ย่างผู้เดียวผู้นี้ไปผอบานคดขั้วไม้่อยหนาวกับนาวเจ็บขากับพอเจ็บในใจอยากกลัมาขุกขึ้นแล้ว ก็สิกับมันอคูขึ้นน่ยคดีก็เด้นนักนะความหมายเอออย่ากั๊บเมื่อคูขึ้นมาดิแต่ว่ากับมันกับกั๊บมถือเลยว่ามาเขาไป่ได้บานนหละบานเขาเนาะคนเขาไปทำมาบานเนี่ยนี่เขาว่าบรโน่นเขาว่ะเพราะเขาว่าบรรน่นขึ้นนั่นคนได้ทำมาเครื่องผอบบาดอยู่ใช่คทำเขาว่าผู้เรนเกิด่ผบบานอยู่ไหนผู้เต้ยกันยากไปเลยไปทำมเกิดผบบานเขาว่านี่ได้เกรื่อผบบาดผูทดีเราว่าเจ้ามีอย่างนั้เราทำก่อบบานเก่าสิบโมง เก้าโ้งสิบโม,มงอย่าขอนอนนี่แหละขอว่าละถ่ามกมาาต่ใช้เลยนี่จะวะ่าจะมาขอ,อนอนอยู่นี่ขอว่าลงทางมากนะที่แหลกตัวเราว่าลงทางมากมาไล่ตีกันเออแล้วก็ว่าเขาปนอนถ่ายอยู่ในเด้อเรา,ะาอะมขาไปนอนอยู่ในเขื่อนเราประมาณสิบานลทีเราเอื่นขอว่าถท่าถท่าออกมันนี่แน่เราะอะขก็นหยาออกไป พอขุนยาออกไปได้หนาเหือดหล่อนคนประมาณสิบออกว่าคนมีแต่วหกลางคนนะอายุสี่สิบป้ายหมดมีมอหนึ่งมอเสียงเลยผกเสือมาอเนี่ยข่อยแน่เบืองโอ้ข่อยหูแล้วยังได้ผกเสือเสื้ออกโลดก็อกินใจ <c oughs> ข่อยหูแล้วมาแล้วก็ทามว่าท้ามตุ้งแล้วว่าเจ้าไปจะได้มาจะได้หรอท้าขอ่อก็เลยบ,บอกว่าข่อยโต้นคุกเขว่า,วาขอยแหกคุกมาสุพผมก็หัวหลนเนาะแหกคุกมา โอ้เราอะขั้นเบาแน่นแล้วกะสิข้อจับได้บ่อยเราอะชิข้อผูกไว้ก่อนได้บ่อยเราอะเออขอผูกเราแล้วในใจของขยักกัมมัคุกคืนแล้วคอยลงทางสิขอว่าคดีของมันได้นักหรอกเขาเรียกว่าโอ้ก็คดีนักเนี่ยเป็นโมย่อมเหมือนกันเนี่ยมาเขาก็ผูกผูกเขาผูกเขาข้อนี่เนาะแล้วก็ผูกใส่แขนสองแขนเขาเหตุจามบ่วงอันนี้เขาก็ว่านอ้ํเนี่ยพบานบ่ได้เด้อเขาว่าเขาลงไปผูกกับจวัดกลางวัด เออเขาก็ไปผูกไว้ยวดผูกไว้ยวดแล้วเขาก็ย่ามทหารตำรวจอันนั้นทหารกั็คงร้อนเขาเลยย่ามพอย่ามเพื่นั้นบานนี้มีทหารเขามาหาคนเต็มสุดเลยใส่สุดทหารถือปืนของมือโหลดเขามาหาคนเออเรามาสี่นาคอยอีกว่าดีแล้วคนพ่อจะอยู่ป่าถ้าคนพ่ออยู่ป่าคนยิ่งจะทิ้งเลยหรอวะเมื่อวานคนกีดยิ่งกั็นยังนอนคนบริกันว่ารคนบริสุทธิ์ก็จะยิ่งบ้ากว่ากีด ล้วว่ามีคนโทรแจ้งว่าเจ้าเป็นพวกลักขัว้วอ่ะทางทหารบอกมีคนโทรแจ้งว่าข่อยเป็นพวกลักขั้วแล้วโทรให้ในบานทออกมาว่าคนเดี๋ยวนี้ข่อยตัวมันยางเข้าบ้านแล้วแท้ๆมอ,อยูผู้เดียวข,วข่อยมันเสีกไปทางนี้ด้อมันตัวเขาบรรนุนแล้วมันโทรให้ทหารอ,อยู่บรรนุนสี่อ้อมเอาข่อยขวามายอะแล้วบันนี้ทาหารพวกเขาออกมาแล้วขึ้นหนาดเหมือนบอกเขาก็ออกมาใส่เที่ยงทพอนตัวข่อยไ,ไปทำตัวเราเป็นทหารนะ บานนี้ข่อยเห็นไปก้งข่อยเหยื่อขนแต่เขาไปทำเราบัต่อพ่อหน่าบัดวังที่เขาข่อยอีกแล้วตัวหมูเดียวเราว่าโมเห็นข่อยแล้ววะบานนี้บักบักฟูบักตัวผู้เดียวนี่มันยื่นยันวาโมเห็นที่ไปใส่ข่อยตัวมันหยามมาทางเที่ยงเจ้านี่ในใจหมอหันจากตัวมันนี่เลยอยากให้เล่าจับข่อยไปค้อนข่อยมา้บักนั่นนะข่อยสมมาดังคืนเพี่อสื้อถ่ายไปเสือบักตัวบัดตัวอ่านก็ไปเสือเล่าข่อยหยามไปหมดเลยก็แล้วหมอยบ้าวันนี้หลังจากด้นเติบแล้วบ่านนี้หมอผู้เดียวเขาไปหาข่อยอีกอยู่ในวัดน่ะ ขอพาะข้อยนวัตมอไปสี่นาเขาว่าจะขอไปทามข่อยอยู่ในเชียงผมบอกว่าขั้นเจาะก้าวข้นเทียงข่อยไม่แต่ขั้นได้เดียวมอนเม็ดผ้าก็พันจะโลดมันเหาเออมันเจ้าผ้าพันเขาเลยกว่ไม้ไข่อยเขาไปเดิอมันทามมัอยอยู่เทียงข่อยามอยู่ลุ่มมันว่าขันข่อยโยกขึ้นเทียงันเมันผ้ามันพันลดมันถือผ้าไปทั้งหลังก็ตัวเราเองไงสี่บอกเขาว่าขั้เจาขข้นเทียงมันผ้าก็พันลุดแล้วอ่ะเออมันไปพันกันเกิดว้าแท็กซี่ ขอไม้ก็เบอก็โกจะพันกลก็จะโพล่เนาะกล้ยเห็นป่าแค่นี้อยู่บทาณจุดบ่อนคิน่าคบางคนรักกล้วยนะข้อหมยพัดกับพัดนั่นแหละอยู่อาจจะได้บูจากพันเนาะมาบันนี้ล้างจานแล้วเขาก็ทาม่อยเขาก็ย้อมและขอว่าโบนัสคดีบุญนักตอนไรกคดีนย่างนี้เนี่ขดยโบว์พระนี่คดีเป็นบ้าเออ มาบปเเขาก็ทายให้แจ้งเขาจะเอาไปส่งคงคลื่นของกว่าได้เขาว่าก็ดีกว่าไปนักเรกเขาว่ามาเขาก็ไปส่งคงเอาเสือมอยากขอทนทหารสามคนปืนอากาศจีลังยางกาแต่บรรนุนยางเขาบรรเลาโอ้ยอายคนมั่เท่านั้นเสือตัวสะพอนั้นพบานขอ,ขอเสือมเราหนุง่งเล่าเสือให้หนุ่มก็เสือทหารให้หนุ่เสือแคระา,านรกฉันมาเขาก็จูงหอดีบรเลาห่างจาหันถานตำรวจเมาตำรวจมาบุได้ขามมาบุได้ เขาเอาใส่รถจักรไปส่งอยู่ท่าบักตัตอนลงบักเขาเจอยพังคนเต็มที่ในบักอ่าคอยนี่ทึบโมดึงเสื่อทั้งล่างนี่มัดนี่มัดนี่ไพ้กับเขาไก่เขาบุได้หมอยว่าเขาหยาดนะความหมายว่าเขาเบียกไก่แหละเออปืนกะตีอยู่มีมอหน่อยตัวหนึ่งมันยืนอยู่ก็พอมันเด็กหน่อยมันยืนอยู่ก็พอมันควบคือต้องคอยคอยยกระคือซื้อคอยบริคิดว่าคอยากเฮ็ดโต้ประกันยังดอกแต่คอยเฮ็ดคือเสียเอาไปโต้ประกันนะความหมาย มาม er the ันอยู่ในผอมข้อก็รูข้อใบแล้วแหละรูข้าไปข้อก็เลยไปกอดข้อมอกอดข้อกอดเลนซื่อๆนะข้อบันทึกข้อว่างโอ้ผอมอยากขายข้อหากระปุตี้แล้วข้อไม้ข้อยพิษร้อยเปอร์เซ็นตไมถึงว่าถ้าสี่ยอดก็ยอนบูธึงนะตันนี้ข้อยหูว่าพิษหลเปอร์เซ็นต์น่มาพอแล้วอยากหายข้อโอ้เราหายข้อแล้วสี่นาข้อข้อขอโทษเด้ข้อยอยากยอนก็ซื้อที่จริงแล้วยอกมากกว่าบุค่อนยกันแน่ข้อยเราอยากหายข้อแหกงอยนี้ข้อยเอื้นใช้เล่าว่าจะอยากหายข้อแหงบอกเขา คอยเบื้องเจ้าคือเสียรตี้คอยนอคอยว่าอืมคอยก็บ่าบินคือกันคัดเจ้าตี้คอยได้คอยว่าคอยเชีเจ้าตี้เจ้ชีตี้บ่ทหารสุนัะก็ว่าบอวบ่เนี่ยนะก็ปั้นคอยดูเขาตั้มกปั่นเขาซัดนาคอยดีเอยซัดนี่เอยบอกอันนี่ถือว่าเป็นกระปั้นเจ้าก็ะไรเขาซัดเชี่ยเจ้าก็ะไรเขาซัดนาเขาจะคุ้มตาเขียวก็ไม่ก็จัดไหนเออก็ไม่คอยก็อัวคอยพิชตัวเล่าหีนะบางคนหยอกอืมลักยานแหละเขาก็จับข่อยไปเนาะจับเข่อไปในคุกคือเก่าแหละเรื่องก็มีสำนันแหละ บ้านนี่ขอยืมต้มถ่ายอีกเรื่องหนึ่งพี่น้องขอยืมต้มถ่ายเรื่องบักหน่อยต้นนะฮะโลมันก้มพี่น้องขอยใจสุพังบักหน่อยต้นนะฮะลังจากพอถือปีตัวนี้จะเป็นปีแดงของบระจื๊อนาะปีสองพันสิบห้าขอยถืมคุกอีกอยู่หน้าไสอืมขอยู่ในคุกประมาณสองปีหอดปีสองพันสิบเจ็ดขอยางก่ายของสี่ในคุกฮะอยู่ในคุกคนแหละบอกง่ายซะขอยอยู่นอกได้ขอยย่างอยู่หนอกมีเด็กน้อยผู้นึงอื่นจะว่าอ้ายไงจะจิ้วคยได้วาะคนว่า ขอยยางกันไปแน่บึงหนามันขว่าบุจื้อมึงอยู่ไสขอยทามันเจ้าบุจื้อคอยบ่อนว่าเขาว่าบอบุจื้อจะดีคอยตเจ้าล็อกข้ออยู่ทาบักคะแนนว่าต้องขนไปก็พ่ออแขวนว่าสุดาจเลยปีสองพันสิบเจ็ดคอยคอยถึงปีสองปัญหาสองพันสิบห้าคอยตาจีนเขาตาจีนอยหาไปอีกเดขอไปยืนคู่กันปีสองพันสิบเจ็ดไปพออีกมันใหญ่แล้วพอไม่ได้ไปผาก เออซื้อม้อนแม่แหล่ม้อนใหญ่งนี่แหละเออโอ้ก็ว่าโลมันกลมเลยนาะกระมึงเนาะไป่บอกว่าจะได้คุกหลังจากม้อใหญ่เลยนอพี่น้องนอเรื่องก็มีสามหนี่เด้อนี่อีพี่หนึ่งพี่น้องแล้เดี๋ยวคลิปหน้านนิดนึมาเราอีพี่สองมาข่อยไปวิทย์หรือบวิทย์นออีพี่สองนี่จะเป็นคดีอย่างนอโอ้คดีคดีอาลีวะอาลวาดถูกเพื่อนเขาแล้วก็ถือคุกแล้วก็แหกอีกวิทย์หรือบวิทย์ถามมาพังกันเด้อพี่น้อง ถือว่าเราหนีผู้ควบคนมเทิงกับแม่ที่สําคัญแม่เราเพื่อนน,อน้องนู้ที่กำลังขึ้นใหม่นอกกำลังสิลงพิษต่อกฎหมายระเบียบบานเมืองเนาะนี่ถือว่าเป็นคำเตือนเด้อบอยอยากใครเอาเป็นแบบเป็นอย่างเนาะถือคุกนี่มันถูกมันยากเลยพอแม่เฮ้าเลียงมาแต่น้อยจนใหญ่ยังซอยเข้าบ่ไดได้ถ้าเษกษิดเขาเหติดกฎหมายบางเมืองแม่มัวไปเสกคุกเลยพอสนั่นแหละมาเราเพื่อเตือนสติเด้อพี่น้องนี่ดีดังเา่าด่คูบ้านังพังน้ำเนี่ยนี่คูบ้าได้ดังพังนี่บ่มีมาตัวะไรนอนอนะ นี่เท่าแกเมีอัญม่์เลยจั่วไปเลยเด้อพี่น้องเด้อกระซำนี่เด้อถือว่าเมื่อเราสู่คนพังคอมเมนต์มาแต่มีติส้มถือว่าเราบให้เป็นแบบเป็นอย่างไงบแมันชีว่าเราว่าโอ้มันดีมันเท่บ่แมนได้พี่น้องนาะถือว่าเตือนสตินาอกะสิมีซำนีเน้อพี่น้องนาออีพี่นาจังว่ากันเอาสบายดีเด้อกูบ่า